เช็ค
สิบสองสองเช็คเช็คที่หนึ่ง
ตาย
อ่าผมตัดมาแล้วเห็นไหม
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เช็คที่สอง อ่าบวกหนึ่ง mem
จัดจัด
มันผ่านไปแล้ว
อย่าลืมใช้เทคกันนะครับ สวัสดีครับ
เจ๊งก่อนซะด้วย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ How to play this deck อ๋อ deck นี้เล่นอย่างไร นี่ <laughs> เป็นสำเนียงใต้ไปแล้ว โอเคครับ วันนี้คุณอยู่กับผมตองบัตเตอร์ไฟและนี่ Channel Magic Dojo นะครับ มาดูกันว่า deck นี้เล่นไง มาดูเลยครับ ไม่ไม่ไม่รีรอครับมา คุณอยู่กับ deck แอ็กเซล นะครับ เป็นเผ่าใหม่นะครับ ที่มาลงในการ์ดนะครับ เผ่าที่ผมชอบนะ ผมชอบมาก เพราะว่ามันติดเหลืองไม่ใช่คลิปนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ดนะครับผม โอเค มาดูกันครับว่า เล่นยังไง มันมีเนี่ยค่อนข้างที่จะใหม่ใหม่หมดเลย ตัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัดไปห้าใบที่เหลือใหม่หมดเลยอ่ะหกใบก็ได้อ่ะโอเคครับ deck นี้ง่ายๆเลยครับ เราจะขึ้นเลเวลเจ็ดให้ได้นั่นเองเราจะได้ benefit เยอะนะครับ โอเค และอีกอย่างคือการที่ใส่การ์ดอ่ะจัดไม่ยาก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเผ่าเขาทั้งหมดเลย อาจจะมีแซมมาบ้างนิดหน่อย ก็คืออ่าตัวนี้กับตัวนี้ แต่ตัวนี้ก็ยังยังยังถือว่าอยู่ในเผ่าเขาอ่าโอเค มาดูกันว่ายังไงบ้าง วิธีขึ้นก็คือง่ายๆเลยครับ เราเราจะพยายามเซตให้ขึ้นเลเวลเจ็ดให้ได้ง่ายที่สุด มีทั้งอ่าน้องน้องเวลสามไว้หาของ แล้วก็เป็นน้องเวลสามฝั่งโว ก็คือโวลบ ค่าโวลบนี่เอง แล้วเลเวลสี่ก็สามารถจัดการกับเขาเรียกว่า ตัวเล็กๆของฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็รวมถึงไส้ทั้งสองอย่างคือทั้ง piercing ทั้ง barrier นี่ทำให้เรายืนอยู่บนสนามได้นานเวลห้าก็จะเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งที่ฝั่งบุกกับฝั่งรับง่ายๆเลย ก็อยู่ที่ว่า <laughs> ขึ้นใครได้ก่อน แต่แต่บุกก่อนก็ดีครับในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมีอะไรให้เรามานั่งลบพลังอะไรอย่างนี้ เราบุกก่อนก็ดีครับ ถัดมาครับเวลที่สำคัญก็คือเลเวลหกครับเลเวลหกสำคัญมากเพราะว่ามีหลายเทคที่ทำให้เราเคลียร์บอร์ดฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็รวมถึงโจเกสขึ้นเป็นเวลเจ็ดได้อ่ามาดูกันที่โฟกัสกันที่สองตัวนี้ครับ เป็นวอลเจอร์กับตัวของบานโจเลโอมอนครับโอเคทั้งสองตัวนี้จะมีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อเขาเห็น Accel ตัวอื่นในสนามค่าลงจะลดห้าอ่าข้อนี้ดีแล้วก็เหลือเจ็ดแล้วยังไม่รวมถึงสิ่งที่ว้าวที่สุดใน deck นี้จริงนะว่าเป็นสำคัญที่สุดเลยเป็นการ์ด common นั่นเองครับสีขาวนี้เมื่อเขามีเรามี Accel ในสนาม เราจะสามารถใช้ใบนี้ได้โดยไม่สนสี แล้วก็ลดค่าลงอีกมันก็เท่ากับลงหน่อยละการที่เราขึ้นเป็นเลเวล เลเวลเจ็ดจะง่ายขึ้นเพราะเราจะมีสองตัวอ่ะ ถามว่าสองตัวนี้คือเมื่อมีตัวของบานโจจะเป็นตัวเคลียร์บอร์ดส่วนบอลเจอร์จะเป็นตัวบุกแต่มีคำสั่งโจเกตจบ turn เหมือนกัน ก็สามารถขึ้นเป็นตัวของ Chaos ได้ ถามว่า Chaos เก่งยังไงก็คือเขาสามารถคืน mem ได้จาก mem ที่เราจ่ายเกินไป รวมถึง การ freeze board ก็คือการนอนเขาทั้งหมดแล้วไม่ลุก อันนี้คือดีมาก และแถมให้จะให้เป็นเหมือน debuff board ของฝั่งตรงข้ามก็คือ Text on Play จะไม่เกิดครับ ถามว่าเป็นยังไงไปดูกันในเกมดีกว่าครับไป
Three, two, one, fight!
เอาละครับเรามาดู gameplay กันเลยนะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ
แขกรับเชิญเหรอ
ใช่ครับเรานับว่าเป็นแขกรับเชิญครับเพราะว่าคุณอยู่กับผมมาสอง อี พี แล้วก็เว้นหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เจอผมอีกครั้ง
มันอาจจะติดกันสามอาทิตย์ก็ได้นะ
อ่าเจอผมอาทิตย์ที่สามครับนี่คืออาทิตย์ที่สามนะครับโอเคอันนี้วันนี้อีกวันหนึ่งครับผมเปลี่ยนชุดมาแล้วไอ้คราวที่แล้วก็สองวันนะครับถ่ายสองวันโอเคครับ
<laughs> โอเคโอเคเลย
ครับผม
อันนี้คือมูจนพอใจแล้ว
อันนี้คือ
เบื้องหลังกล้องเมื่อกี้
มูเตลูครับมูเตลู
เมื่อกี้เมื่อกี้มูไปกี่รอบสารภาพ
มูเตลูเขาเรียกว่าสายสายมูต้องต้องทำนะครับก็คือมูจะไปเจอของที่คุณต้องการครับ
สารภาพ จ้ะ
มาหาผู้เล่นเริ่มก่อนกันดีกว่านะครับในสาม สอง หนึ่งเบายิงฉุบโอ้โห
โอ้ยช้า
ช้าได้ผมกำมันตั้งแต่
ออกช้า
ผมกำมาตั้งแต่บ้านแล้วดูสองตอนนี้แล้วผมก็ออกช้าใช่ครับไป let's go
<laughs> ผมจะบอกว่าให้กล้องเห็นว่าว่าออกช้า
รอบนี้ไม่มีหมวก
ผมอ๋อมันอีกวันหนึ่งไงไม่มีหมวกถูกต้องนะครับผมถูกต้อง
เปลี่ยนมือไหมเปลี่ยนมือไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนอันนี้เล่นได้
โอ้ยไม่เปลี่ยนมือด้วยเหรอ
ไม่เปลี่ยนมือ
เฮ้ยชุบเป็นมือซ้าย
เดี๋ยวสักกูก็รู้
นี่โจนี่โจแบบโจแบบว่าไม่ไม่กลับเปลี่ยนมือ
ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวสกูก็สกูก็รู้เองนะ
เรามาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่า กัดฟันกัดฟันพูดแล้ว
ไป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 
ฟักไข่ครับเป็น
ครับ พี่นามอน
อ่า ปินา
พี่นามอน
พี่พี่นามอนครับผม
อะไร
แต่นกแปลงร่างเป็นเสือครับ
<laughs>
ไลอาเลโอไลลาลูลาลีนี่ผมเสือต้องแปลงเป็นอันนี้มันสิงนี่หว่า
อืม อันนั้นไล อันนั้นเลโอ
เลโอเป็น
เลโอลูมอนเป็นไลอามอน
ไลอามอน
จ่ายเมมก่อน
ใจ
อย่า อย่าเพิ่ง
ไม่ไม่
อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกับชื่อ
ผมตั้งใจในการอ่านชื่อมากๆเลยนะครับสำหรับแมตช์นี้เชิญครับเชิญครับ
โอเคเข้า turn เข้า turn แล้ว เข้า turn แล้ว จั่ว จั่วสัปดาห์ที่แล้วเล่นอะไรนะ
สัปดาห์ที่แล้วเล่นอ่า สัปดาห์ที่แล้วเล่นเป็นผีครับ
โอเค ฟักไข่ครับผี
อุ้ย
<laughs> ปุจจี้เมลามอน
หลอนนะครับหลอนหลอน
อะไร
เอาก็คราวที่แล้วผมเป็นผีอะผมเจอน้ำแข็งมาผมว่าแข็งแข็งอยู่อ่าเชิญนะเชิญนะ
อะไรอะ <laughs> โวฮะ โวฮะ โวเป็นโกซอน พี เอ ด้วย
อุ้ยน่ารักเชียว
ถ้าลงไวโอเลต พี เอ นี่คือรวย
อันนี้คืออันนี้คือเหมือนเมมบูทนะฮะดูไว้ทุกคน
โอ้ยโทรศัพท์ดัง สี่ครับ ลงไวโอเลตอินบู
เมมบูท
ผ่านแล้ว
อิน ผ่านแล้วเหรอครับ
ผ่านแล้ว
ตัวนี้ตัวเซตเมมนะฮะ
ใช่ ตัวเซตเมมแล้วทิ้ง
ไปเลยน้องเสือ
เดนบ๊อบ
ไม่ใช่น้องสิงแห่
อะไร อะไร
พี่สิงเอาก็ได้ก็ได้ได้ได้หมดอะโอเคผมอีโวครับ
อะไรวะ อะไรวะ จ้า
ยาตะการะการะกรามอนเป็นหัวกรามอนโอเคครับเมื่อโวมาครับบวก
อ่า
ดี พี สามพัน ครับ
อืม
แล้วจากนั้นสั่งหนึ่งตัวตีครับ นี่ตีแล้วเก้าพัน
มีบาเรีย
มีบาเลีย
โอ้ไม่สนุกเลย
เฮ้ยโอ้โหเก่งสุดผ่านแล้วครับ
ไม่สนุกก็ต้องใช้บาเรีย
ไม่สนุกเลยเริ่ม turn บวกเมม
ทำไมอ่ะ ต้องสนุกขนาดไหนครับ
ได้
อุ้ย
ได
ขอโทษ
้
ขอโทษครับขอโทษ ขอโทษครับ
<laughs> จั่ว
ไม่ได้ตั้งใจครับ
บาเลียใช่ไหมขึ้นหน้าเริ่ม
ใช่ครับ
main ครับทิ้งผีหนึ่งใบ
ครับผม ครับเพื่อจัวหนึ่ง
จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ที่
บาเลียใช่ไหม
เป็นผีใช่ครับใช่ใช่ผมบาเลีย
บาเลียบาเลีย <laughs> อ่าโซมอนฮะโวลงมาจิ้มหนึ่งตัวได้อาคารจุด
ครับผม
จิ้มตัวเอง
จิ้มตัวเองแล้วจากนั้น แล้วจากนั้น
เฮ้ยเราเป็นเด็ก ผี
ต้องทำการ
เราก็ต้องใช้ keyword เขาให้คุ้ม
นั่นก็คือ
สามโวฮะเป็นแฟนโตมอน
ครับ ครับ
จบ turn execute
สั่งตีสีเขียว
ตีมันแหละ
<laughs> ผมหกพัน
เจ็ดพัน
อ้าวตาย
ตายจากอะไร เออตายอยู่แล้วใช่ใช้พลังบาเลียเปล่า
ตายจาก power นี่แหละ <laughs> บาเลียหรือเปล่า
บาเลียเปล่า
อาฆาตไม่เอาไม่บาเลียเอ้ยบาเลียก็รอดป่าวะ
บาเลียเปล่า
บาเลีย บาเลียรอดนะแป๊บนึงนะ
บาเลียเปล่า
ย้อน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 
บาเลียรอดนะ
ไม่ไม่ต้องย้อน
ไม่ต้องย้อนไม่ต้องย้อนทุกคนดูอันนี้คือ อ้อ อ้อ
ชอบชอบชอบ
อ้อหนึ่งศอกไปดิ
ทำร้ายทำร้ายร่างกายตัวเอง
เฮ้ยนี้ผมจะไม่ตายผมทำการ
แน่บาเลียเปล่าบาเลียเปล่า
เฮ้ยทำไมเขาเขาอยากได้ให้เราขนาดผมบาเลียใช้ก็ใช้คุ้ม
อ้าวอ่าโอเค execute โอ้ยคุ้มเนี่ยคุ้มแล้ว
คุ้มเขาอะ
อ่ะ execute เสร็จฮะระเบิดตัวเองตายคนนี้ตายขุดเลเวลสี่ไม่เอาคนนี้ก่อนบวกหนึ่งเมมก่อน
ครับผม ครับ ครับ อ่า
แล้วก็ตายขุดเวลไม่เกินสี่ขุดคนนี้
ครับครับผมคนนี้เข้ามา
อ่าคนนี้เข้ามาเปิดสาม
อ่า
หนึ่งสอง
ไอ้ไอ้นี่อยู่ในหลุมใช่ไหมฮะ
สามใช่นี่อยู่ในหลุมแล้ว
อ่าอ่า
หยิบผีและ Liberator
กับ Liberator อ่าโอเคได้ทั้งผีได้ทั้ง
อ่า
Liberator ไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรฮะ
แล้วก็ ผี
อ๋อผีเหมือนกันโอเค
ผี
ผีสีขาว
ผีไหลแขน
อ๋อหลายแขนโอ้ยตัวน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ขึ้นมือขึ้นมือ
ครับผมจากนั้น
แล้วก็พุชจี้เมลามอนนะฮะเมื่อตายขุดผี
ครับผม ครับ
ในหลุมขึ้นมือหนึ่งใบขุดคนนี้
ครับ อ่าโอเค
ผ่านแล้ว
อ่าผมยังอยู่
ใช่
ทำไมวะ
ก็ก็ก็มันเป็นคลิปแกไง
อ๋อไปพี่อ๋อเขาให้ผมอยู่โอเคได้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 
ก็ต้องให้เกียรติขายไง เออเป็นคลิปแกก็ต้องเกียรติขาย
ฟักไข่ครับ โบนกโบเป็นนกฟาโก้ จัวครับ เอ
ฟอลโก้สปาด้า
สปาด้าครับโอเค
อะไรอ่ะ
คนละ universe ครับ จากนั้นถึงเวลาแล้วที่นกจะต้องโตเป็นนก ที่ใหญ่กว่าสามโวครับ
อ่า
ฟาวเชอร์
จับนอน
จับนอนครับแล้วจากนั้นสั่งดิจิมอนหนึ่งตัวตี
จ้ะ
ผม ไม่อยากตีผีผมตีสีเขียวครับแต่ลบสี่พันผีครับ
อ่าคนนี้ตายอย่างทรมาน
ครับผม
หนึ่งเช็ค
หนึ่งเช็ค barrier อ่า
หนึ่งพัน
โอเคผ่าน turn เลยครับ
ไก่กาฮาราเล่ ก็เดินจั่วฮะ
อันนั้นเป็นเทียนไม่ใช่ไก่
โอเคได้ได้ก็ได้
ครับ ได้นะครับได้
ศูนย์โวฮะ
ครับผม
ซึไกมอน
ครับซื้อ
นี้ไม่ใช้นะไม่ใช้ไม่จั่วแล้ว
ซื้อไก่อ่ะอุ้ยทำไมอ่ะทำไมไม่ใช้อ่ะ
ลืม
Huh?
<laughs>
มันผ่านไปแล้ว
อย่าลืมใช้เทคกันนะครับ
ทำไมไม่ใช่ลืม พอใจไหม
พอใช้ครับ
ทีนี้เนี่ยทำยังไงให้ส่งให้น้อยๆเพราะถ้าจะส่งเยอะไปเดี๋ยวพี่สิงห์มา พี่สิงห์ Paddle Pop มาแล้วก็จะซึมเศร้า
ไอ้ผมจะใช้ตัวนี้ตีไปเรื่อยๆไม่ได้นะ
โวแล้วโวแล้ว
เอาวัวแล้วเอาวัวแล้ว
เดวิดามอน
อุ้ย ผี
งงเดี๋ยวเนี่ยผี
พูดผีปีศาจ
เนี่ยผีเนี่ยผีเป็นแฟนโตมอนผ่านแล้วจ้า
อุ้ย เป็นโตโอเค
ฟันโต
ยืนแล้วจั่วมีอยู่สองเมมเท่านั้น
อืม เอออย่าเพิ่ง Paddle Pop อย่าเพิ่งมา
อ่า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 ให้อย่าพึ่งนะ Paddle Pop Paddle Pop น่าสนใจจังเลย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา Paddle Pop ไว้ตาหน้าตีครับ
เท่าไหร่จ๊ะ
อ่าหมื่นสองบาเลีย อ่าบาเลียบาเลียบาเลีย
กระจอกมาก
บาเลียบา
เมื่อตายหุด
ฮะ ตกใจ หมดเลยเอ๊ะเราจะให้เขาเท่าไหร่ดีสิบล้าน
<laughs> ให้เท่าไหร่ก็เล่นสาม
ให้สิบล้าน
ส่งเต็มก็ได้ไม่ว่ากัน
ไม่เอาไม่เอาสี่ครับถ้าใครรู้ครับถ้าใครรู้บอกว่าเปิดดูสีเขียวหยิบสีเหลืองๆออกมา
หยิบการ์ดหนึ่งใบ ถ้าใบที่หยิบเป็นสีเหลืองได้ฮิว
ผมจะหยิบสีเหลือง
<laughs>
ดูก่อนแป๊บนึง
แล้วหยิบออกเป็นสีขาวตีมือแตกเลยนะ
ก็หยิบได้
หยิบได้ไงแต่ไม่ได้ฮิวไง
หยิบได้แต่ว่า ผมบอกผมจะหยิบสีเหลือง
เออบอกนี้บอกหยิบสีเหลือง
ผมพูดผมพูดไปแล้ว
ถ้ามีสีอื่นปนมาไม่นับนะ
ถ้าหยิบเป็นสีขาวตีมือแตกเอาน้ำ
เฮ้ยไม่ได้ดิมันนับว่าเป็นการ์ดสีเหลือง
เอาน้ำ เอาน้ำข้างๆสาด
อุ้ยไม่ได้เหนียว เอา
เรารู้หมดน้ำอะไร
<laughs>
<laughs> เอาพี่สิงห์พี่สิงห์เล็กแล้วฮิวฮิวแล้วสับ
อ่า จ้ะ
สับแล้ววางให้ตัด
อืม ไม่ตัดรังเกียจ
อ้าว
เฮ้ยงั้นสับดีๆเลยเอาเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลุกขึ้นมาที่สิ่งที่เห็น
ก็คือกำลังจะตายถูกไหม
ไม่รู้ครับ
ปรับเมม
อ่าปรับตลอดเวลา
เข้าเทิร์นจั่ว ส่งขึ้นหน้า เริ่มเมนฮะไม่ลืมแล้ว
ชอบชอบชอบ
<laughs> ทิ้ง
ชอบใจครับชอบใจ
ทิ้ง บาเกมอน
บ้าแก
แล้วก็ ไปเลย
เฮ้ยไปไหนอะ
ไม่ลืมจั่วทิ้งทิ้งทิ้งไม่จั่วด้วย แบบอยากให้อยากทิ้งมือเฉยๆ
<laughs> อยากใช้ความสามารถ
อยากทิ้งมือเฉยๆอยากขุดแต่ว่าไม่จั่วไม่ทำอะไรทั้งสิ้นสองก่อนฮะลงอนาลวก
เว้ย
อนาลวกโม่สามไม่ใช่โม่เปิดสามใบ
เปิดสามใบเลือกขึ้นมือหนึ่งใบ
หยิบ นี่คนนี้ไม่ใช่ผีที่ขุดไม่ได้ขึ้นมือมา
อ๋อโอเคที่เหลือมันหยิบได้อ่าได้อ่า
เหลือลงหลุมมา แล้วก็ไป เนโครมง
เป็น อ่าผีใหญ่
ผีใหญ่
วัวมา
ผีใหญ่มันมันมีบาเรียสองสามรอบ
วัวมา
อ่ะระเบิด
ระเบิด
เลเวลใช่ไหมใช่ระเบิดเลเวลต่ำสุด
อ่าตาย bye bye ใช้คุ้มมาก
ได้ execute ครับสิบสองสองเช็ค
สิบสองสองเช็คเช็คที่หนึ่ง
ตาย
อ่าผมตัดมาแล้วเห็นปะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เช็คที่สอง อ่าบวกหนึ่งเมม
จัดจัด จัดจัดมันโกง อ่า อันนี้จบไอตีเสร็จฮะ ตุย
อันนี้บอกก่อนนะครับ เมื่อเช็คจากสีเขียวมันจะบวกหนึ่ง mem แล้วขึ้นมือแต่เทคอยู่ข้างบนนะฮะ
อ่า อันนี้ตุยแถบอันตลอดก่อนคิดไม่ออกคืนหนึ่ง
อ่าคิดอ่าคือหนึ่งครับ
แล้วก็โอ้โหดูเดี๋ยวไม่ได้เล่นต่อเลย บวกหนึ่งบวกหนึ่ง
อ่า
อ่า ขาดขาดไปหนึ่งเมมโกรธมาก
อ่า
อันนี้เมื่อตุยขุดเลยว่าไม่เกินห้า
ครับผมขึ้นมาเลย
แต่ก่อนหน้านั้นใช้เทคคนนี้ก่อน เมื่อตุยขุดไว้ไม่เกินสี่
ขุดอะไรแย่ง
ซึ่งไม่มี blocker อะเด้
อ่า blocker มันเป็นเลเวลห้า
ใช่ไม่มี blocker อะเด
ผมจำได้
้
ผมจำได้เพราะผมเป็นผีมาก่อน
เออไม่มี ไม่มีอ่ะอันนี้คือเพิ่งตายเกิดมาเหรอ
อ่าใช่ครับ ผมเกิดใหม่ครับ อีกชาติหนึ่งของผม
เออ ไม่มีวอลเล็ตตัวใหม่ด้วยอ่ะ อ่ะ
อ่า
คนนี้ขุดไว้ไม่เกินห้าฮะ
ครับ ใคร
มีอยู่คนเดียว ทั้งหลุมเนี่ยหน้าตาเหมือนกัน
ก็มันไม่เกินห้ามันยังได้เยอะ
อยากได้
ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ
นี่คนนี้แหละ
คนนี้เหรอ
คนนี้แหละคิดเลยไม่ออก
อ๋อ คนนี้นะ
แล้วก็เทคกุจจี้ฮะกุจจี้ขุดผี
ครับผม benefit แต่โทษทีอ่ะ มันปรับ mem <laughs> เข้าเธอจั่วครับ
มันดูดเมม มันไม่ได้ปรับเมม มันดูดเมม
ส่งส่งนกขึ้นไป
จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
จิบจิบจิบ
จิ๊บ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 
วกนกนก
กลายเป็นวก
รินรินผ่านไปหมดแล้ว
ไม่ใช่นกแต่เป็นวก
วกวกวนโอเค เฮ้ยอันน่ามีองค์มีเอหรือเปล่า ไม่รู้ผมจะแปลงร่างแล้ว
โดน โดนแน่เอสทิ้ง
จะโวเป็น Excel ลบหนึ่ง
เอสทิ้งมือสามใบ
โวหนึ่งครับ
ตัดสามเมม
จั่วครับ โวลงมาลบสามพันหนึ่งคนครับอ่า
ไม่ตายจ้ะ
ไม่ตายสักตัวแป๊บหนึ่งคิดแป๊บอืมใครกันนะ
ได้เลย ไปกันหน่อย
ใครกันหนอ เอาคนนี้ละ
อืม
อ่า อยากให้มันต่อยๆมันโหด
ตายไปลบอีกทีนึง
ต่อยอ่ะ หัก memory boost ครับ บวกสอง mem ครับ
อ่า
แล้วจากนั้นผมจะฆ่าผี เมื่อกี้ผมลบตัวอะไรไว้นะ
ลบตัวนี้
โอเคโอเค โอเค โอเค
ลบลบ
คนเราก็
ลบตัวนี้
คนเราก็ลืมมาได้ ลบตัวเองตาย
<laughs>
โวสามครับ
อ่า ลบตัวเองซ้ำตายไป
เป็น
ตาย
<laughs> เป็นเสือที่ใหญ่กว่าครับ
สิงโตโว้ย
เออสิงโตที่เป็นเหล็กด้วยไม่ใช่ใหญ่กว่าเออเป็นเหล็กครับ
อ่า
บอกว่าโวลงมาจะลบสามพันหนึ่งตัว เทคโนโวไม่เกิด
อ่า
นี่ลบแยก
อืม
<laughs> แล้วจากนั้นผมจะใช้การ์ดที่ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้จ่ายสองก่อน
<laughs>
อ่าเขาเรียกว่าความปั่นป่วนในท้องฉันแล้วกัน เพราะว่ามันชื่อ Chaos นะ โอเค ใช้ใบนี้ครับจะใช้ได้แบบไม่สนสีก็ต่อเมื่อมี
ครับ
Excel อยู่บนสนาม
อืม
ตัวนี้เป็น Excel นะครับ ผมสามารถใช้ใบนี้ได้อ่า
เป็น แอ็กซีเอล
โอเค
<laughs>
จากนั้นเขาจะเล่น อ่าเขาเรียกว่าเผ่า Excel เนี่ยนะครับคอร์สลบห้าได้
ได้
เอ้ยลบสี่อ่า แต่ตัวเนี้ยลบห้าเล่นตัวนี้ครับ
อืม
อ่าเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ลบไปเก้า
เล่นก่อนอ่ะตัวนี้บอกว่าเมื่อจะเล่นครับมี Excel เป็นเพื่อนลดห้าลดสี่ลดเก้าลดเก้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บเหลือสามจ่ายเพิ่มสามครับ
อืม
จากนั้นเอาใบนี้ไปเสียบใต้ตูดใครก็ได้ ใครก็ได้ใครก็ได้ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงอ่าดิจิมอนนะครับเอาคนนี้ก็ได้อ่ะ
โอเค
อ่ะคนนี้ครับเป็นอ่าทางด้านของเทคเมื่อลงก่อนนะครับเป็นเทค on play ครับ
ครับ
ย้อนโวสองขั้น
โอเคเลย
ลบห้าพันหนึ่งตัว
โอเคเลย
นี่
ตาย
จากนั้นย้อน
เมื่อตายเมื่อตาย
อ่าเมื่อตายครับมาเชิญครับเชิญเชิญ
เมื่อตายขุดผี เวลไม่เกินสี่เข้ามาก่อนหนึ่งตัว
โคตรเปลือง
สวัสดี
ครับผมอ่ะ
แจกอาฆาต
เฮ้ย <laughs> จากนั้นครับกลับไปที่ของผม มาที่เทคไข่ครับเมื่อเห็น
อ่า
Accel ลงเขาสามารถ Evo ได้
ได้
Evo เป็น Accel ลบสอง จ่ายเพิ่มอีกหนึ่งครับจั่วครับ
เอ๊
ตัวนี้โวลงมาจับนอนสองตัวอ่ะเขานอนให้ผมแล้วแล้วบวกดี
นอนแล้ว
พี ผม สามพัน
อืม
แล้วจากนั้นสั่งหนึ่งตัวตีได้คนไหนอาฆาต
ทุกคน
ไม่เป็นไม่เป็นเป็นคนเดียวโอเคผมขอ
คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ เมื่อกี้ตอนแรกจิ้มคนนี้ลืมไปลดสามพันคนนี้คนนี้
สั่งตีไปที่
อาฆาตนะ
คนไหน
คนนี้
คนนี้เหรอ
ใช่เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้
เขาย้อน เขาย้อนเปลี่ยน
เพิ่งบอกเมื่อกี้ว่าตอนแรกชี้คนนี้แต่ลืมไปลบสามพันย้ายมาคนนี้แล้ว
เร็วมากลืมพูด
นี่แน่
โอ้ย
มี piercing จากน้องนกฟาโก้
หนึ่งเช็ค
หนึ่งเช็คเท่านั้น
หนึ่งพันกระจอกมาก
จากนั้นเข้าสู่ช่วงจบ turn ของผมผมจะทำการแปลงร่าง
อ่า
แล้วสั่งตีได้ด้วยเทคของสักคนหนึ่ง
อ่า
โจเกตโจเกตไม่ได้แปลงร่าง
เออโจเป็นการโจเกสครับขอบคุณมากครับสำหรับหลังไมค์ครับมันคือการควบรวมนะฮะ
โอ้เอ๋ย
ใครดีวะ ใครดี
คนนั้นคนนี้คนโน้น
ในเมื่อเราเล่น Accel เราก็ต้องเป็น Accel ให้สุดนะครับต้องเอาเอาเหลืองนำเขียวตามนี่
ครับ นำเขียวตาม
ครับ ไป
อ่า
จั่วครับเป็นทางด้านของ Chaos Mon อ่า อ่ามือมือ
วอลวอลเดอร์อาร์ม
Walder Arm หรือเรียกว่ามือนกมือสิงมือสิงโตนะฮะโอเคครับเมื่อโวมาครับจะทำการ
แพดเดิลป๊อป
ต่อเลเวลหกในไส้ครับบวกบวก mem เออเมื่อโจเกตก็ได้ครับมันมันก็คือการ
เมื่อโจเกรสมา
evolution เหมือนกันบวกสอง mem ครับ
อ่า
จับทุกอย่างฝั่งตรงข้ามนอนครับอุ้ยนอนให้แล้วอุ้ยนอนให้แล้วขอบคุณมากครับ
นอนหมดแล้วนอนรอแล้วนอนนอนแอ่งแล้ว
แล้วฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถลุกได้จนกว่าจะจบ
จ้า
turn ของเขาและรวมถึงการ
จ้า
on play ไม่เกิดครับจากนั้น
จ้า
จากเทคของอ่าวอลเจอร์อะไรกันครับที่ที่ทำการโจเกสมาจะสั่งตีได้ครับ
ตีตีคนนี้
น่าสนใจมากเลยครับแต่
มีอาฆาตนี่มา
ไม่เอาครับตีนี่ ตีสีเขียวครับสอง security
มีสีเขียวเดียว
หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันและไม่พอครับนี่ ลบสี่พันได้ด้วยจากเทคไส้
โอ้ย ผีตายอย่างทรมาน
สองเช็คครับ หุย
ขุดผีเลยว่าไม่เกินห้าเข้าสนามหนึ่งตัว
สุดยอดครับ
ก็วนเวียนอยู่เลย
ว้าว
แค่นั้นแล้วมีลงหลุมอืม
โอเคจากนั้นผมหมดแล้ว
ก็วนเวียนอยู่กับอีกนี่เนี่ยอีกตัวหนึ่งไม่เห็นขึ้นมาให้ย้อนโวเล่นเลย
ยัง เดี๋ยวก็มา
เข้าเทิร์นโจอย่างยิ่งใหญ่อุ้ยพูดถึงก็มาเลยจั่วได้
ใช้เปล่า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 
ใช้ก็ได้ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่ง แล้วก็ศูนย์โวฮะกุจจี้เป็นสกายมอนเป็นผีเหมือนกัน
ซื้อไก่ม่อนนะฮะ
เป็นเป็นผีเหมือนกันคนนี้ก็เป็นผี
เป็นผีเหมือนกันเหรอเรา
เป็นผียังไงก็ไม่รู้ผีอะไรก็ไม่รู้ อืมหนึ่งโบครับ
อุ้ย
เป็นเมทัลฟันมอน
เมทัล
แฟนเมทัลฟันโตมอนฮะ เมทัลฟันมอน
เมทัลฟันมอน รู้สึกสนุก
สนุกเลย อ่ะไปสี่โบเป็นเนโคร
อ่ะ
โบมายิงกันตูม
อ่าถึงเวลาของผมแล้วผมมีเทคที่เรียกว่าพาทิชงพาทิชงสามารถนำอ่า
ใช่
มีล้อเลียนใครอยู่
อ่าใช่ครับใช่ครับสามารถตามอ่านำดิจิมอนตามเงื่อนไขในในในเนี้ยในที่เขาบอกเนี่ยโอเคเขาบอกว่าเลเวลหกสี
ครับ
สีเหลือง
นี่ก็เหลืองกับเขียวนี่ไงออกมาสองตัวดึงดึง
เออเหลืองเขียวอ่าออกมามามาออกมาก่อนได้ก่อนที่เขาจะออกจากสนาม
ใช
และเขาก็ออกจากสนามไป
่ ใช่
โอเคจากนั้นจะกลับมาที่ของคุณก่อนใช่ไหม
หมดแล้วไม่มีแล้ว
หรือเปล่าอ๋อมันเป็นเทคจบ turn โอเค
หมดแล้ว
งั้นโอเคออกมาผมจะทำการย้อนวัวสองขั้นครับ เหลือแล้วก็ลบ บี พี ห้าพัน
อ่า
แล้วก็ จับนอนหนึ่ง
อ่า
ครับ
ผ่าน
ผ่านก็ปรับเมมสิครับรออะไรครับอาจั่วครับ ฟักไข่ครับ
ตีเลยตีเลยตีเลย
ตีเลยไม่ได้เราต้องจบด้วยความ Accel
ตีเลยตีเลย
Accel Evolution
ตีเลย ตีเลย
เฮ้ยนี่ตัวนี้ลองโชว์หน่อยว่าเราใส่มา
ตีเลย
นี่ ครับ เคออสมอน Ultimate เคออสมอนครับเมื่อ
ท่าท่าเยอะซะด้วย
เมื่อ รวมร่างมาสามารถดูดจวบจวบเลเวลหกในหลุมได้สูงสุดสองใบมีใบเดียว
อ่า
เอามาเสียบปึ๊บปึ๊บโอเค
จากนั้น
จากนั้นครับต่อสองตัวนะครับสามารถนำดิจิมอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวกลับใต้กองได้นะครับ แล้วจาก
อากุมอนตายอากุมอน
อากูมอนเสียชีวิตแล้วจากนั้นครับไปเลยครับ Security ครับ
แบ็ค อากุมอนแบล็ค แบ็คเท
หนึ่งหมื่นหกพัน แกนอนอยู่
บล็อก
แกนอนอยู่
บล็อก
แกนอนอยู่
บล็อก
ขอบคุณครับ
บล็อก
ลบสี่พันสองตัว
ไม่ตายไม่มีพลัง
ขอบคุณครับ
เย้
เย
้ได้ชูแขนเลย
ไปกินไก่ แชะครับ โอเคครับโอเค จากเกมที่เราเล่นไปอ่ะดูง่ายๆเลยก็คือเห็นไหมว่าการขึ้นเลเวลหกได้หรือว่าการจบเกมได้ทำให้บอร์ดเขา stun ไป turn หนึ่งเลยวิธีการเล่นง่ายๆก็คือขึ้นเวลขึ้นเวลเจ็ดให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่สามารถทำได้แต่จากที่ดูนี่คือมันไม่ได้ไม่ได้เร็วเท่าไหร่เพราะว่าเราเราบุกด้วยเวลห้ากับเวลหกก่อนเป็นฝั่งนกที่ฝั่งบุกก่อนเพราะว่าเขายังไม่ค่อยมีมอนเท่าไหร่อย่างนี้แล้วก็อย่างคือ ตัวแรกเรายังไม่ค่อยตายนั่นแหละ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นรวมถึงนี่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ option ครับ ถ้าการ keep option ไว้ในมือได้พร้อมกับคู่ของเขาจะสุดยอดมาก แต่ถ้า เอ็ม วี พี ของ deck นี้ก็จะเป็นนี่ครับบันโจครับ การย้อนโบและลบพลังนี่คือสุดๆไปเลยครับ โอเค ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่มี list อื่นๆที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาได้แปะมาได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น list ที่เราเอามาแชร์ให้นะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ deck นี้เล่นอย่างไรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็กดกระดิ่ง subscribe นะฮะฝากไลค์ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ที่ช่อง Magic Dojo นะครับ รวมถึงใครที่อยากมาเล่นนะครับ ก็สามารถมาเล่นได้ที่ร้านนะครับ description อยู่ข้างล่างจะมาร้านก็บอกก็ก็พิมพ์มานะพิมพ์มาก็ได้อะอยากมาอยากให้จัด deck ให้ หรือว่าอยากปรึกษาหรือการ์ดเกมอื่นก็มีเช่นกันครับ
อยากตีหน้านักแสดง
อยากตีหน้านักแสดงวันไหนมาผมจะไม่มาครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับไปละเพจละ